ดังนั้นพื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยที่ท่านฝึกเอาไว้อาจารยวัตรอุปัชฌายวัตรนี่เพื่อมาแก้ตรงนี้เมื่อเราเป็นวิปัสสนูถ้าเรามีพื้นฐานตรงนี้ดีเราจะเป็นไม่นาน เพราะว่าตัวสำนึกตัวอ่อนโยนมันจะเข้ามา แต่ถ้าหากว่าสำนึกหรือว่าตรงนี้ไม่ได้พัฒนามาดีก็จะยากอยู่ก็จะมาติดอยู่แค่วิปัสสนู เพราะนั้นปัจจุบันนี้พระที่ปฏิบัติไปครึ่งๆกลางๆแล้วก็กลับมาตั้งที่เดิมเนี่ยก็เพราะขาดคุณธรรมตรงนี้ก่อน แล้วครูบาอาจารย์ทุกวันนี้ส่วนใหญ่ก็ที่เป็นพระวิปัสสนาเนี่ยมีน้อย เมื่อมีน้อยก็เวลากุลบุตรบวชเข้ามาก็ไม่ได้ฝึกฝนกุลบุตรให้ถูกต้อง บวชมาก็ใช้งานกันเลยอย่างนี้นะ มันก็พอไปปฏิบัติวิปัสสนาได้ระดับหนึ่งมันไม่พ้นตัววิปัสสนูเพราะพื้นฐานตรงนี้ไม่ได้ฝึกมา อันนี้ส่วนหนึ่งนะ แต่สำหรับ คนที่ทำความเพียรไม่ค่อยขาดนะ มันจะข้ามตรงนี้ไปได้ถือว่าชดเชยกันถึงแม้ว่าไม่ได้ฝึกพื้นฐานคุณธรรมเบื้องต้นมาแต่ว่าทำความเพียรไม่ขาดตรงนี้มันจะไปชดเชย เพราะฉะนั้นหลังจากปี 2529 มารู้จักตรงนี้ชัดเจนนะหลังจากปีนั้นมาเนี่ยมาเก็บอารมณ์ไม่ค่อยขาดนะ เขาจัดรีทีตบ้างถ้ามีพระเณรมาอยู่ด้วยก็พาเข้าค่ายบ้าง พาเข้ารีทีตเรื่อยๆตัวเองก็ได้ทำเรื่อยๆ มันก็ทำให้ข้ามตรงนั้นไปได้ ฉะนั้นเอง ใน จุดของหลวงพ่อเทียนเนี่ยท่านถึงท่านมันแต่สมัยท่านบวชเป็นเณรตั้งแต่อายุ11จนมาถึงอายุเท่าไหร่ท่านบวชเป็นเณรหลายปีเหมือนกันนะช่วงนั้นท่านก็ฝึกอาจาริยวัตรอุปัชฌายวัตรเป็นนิสัยของท่านมา มันก็ทำให้ความอ่อนน้อมถ่อมตนนี่มันดีตรงที่ว่าทำให้ปัญญามันละเอียดทำให้ปัญญามันแหลมคมแต่ความแข็งกระด้างนี่มันมีปัญญาแบบ แข็งเนี่ยแต่ว่ามันเปราะ นะมันเหล็ก แข็งจริงแต่มันเปราะแต่ถ้าหากว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนทำให้แข็งแต่ขณะเดียวกันมันเหนียวนะมันเหนียวมันไม่เปราะง่ายเมื่อโดนอารมณ์กระทบ ดังนั้นเองในจุดนี้เราฝึกฝนปฏิบัติไปแล้วโอ้มันก็ไปรู้จักรายละเอียดอะไรมากขึ้นมากขึ้น เมื่อเห็นสภาวะนามธรรมได้ละเอียดประณีตมากขึ้นแล้วก็ปฏิบัติได้มากขึ้น เหมือนรากไม้อ่ะมันก็ไปมันไปเรื่อย ยิ่งไปไกลเท่าไหร่มันก็ยิ่งไปหาธาตุอาหารได้มาก หาน้ำได้ลึก หน้าแล้งก็ไม่ตายเงี้ยเพราะรากไปลึก เหมือนกันตัวอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยมันจะทำให้รากของจิตลงไปลึกไปซึมซับเอาธาตุแห่งธรรมธาตุต่างๆมาเลี้ยงตัวสภาวะปัญญา ปัญญาตัวนี้ก็เจริญเติบโตออกมากออกผลไปตามลำดับ ทีนี้วิธีแก้วิปัสสนูในลักษณะอย่างนี้นะก็คือทำความเพียรบ่อยๆปรารภความเพียรบ่อยถึงจะรู้แล้วก็ตามอย่าทิ้งความเพียร แต่มาตั้งแต่ปฏิบัติมาก็ไม่คิดตัวเองว่ารู้อะไรนะคิดว่าตัวเองเป็นผู้ใหม่แล้วก็ไม่รู้อะไรไว้ก่อน ทำให้เราไม่ประมาทแล้วก็ปฏิบัติเรื่อยๆ แต่ถ้าเราคิดว่าเราเป็นผู้เก่าเป็นครูบาอาจารย์รู้ดีแล้วเราก็ประมาท เราก็จะไป สอนไปชี้คนอื่นแล้วก็ไม่ค่อยปรารภความเพียร นะอันนี้ส่วนหนึ่ง ตัววิปัสสนูคือแก้โดยวิธีการพยายาม อะไรเกิดขึ้นก็ตามทำความเพียรไว้ก่อนมาอยู่กับรูปกับนามบ่อยๆพออยู่กับรูปกับนามบ่อยๆมันทิ้งความคิดทิ้งการปรุงแต่งไอ้ตัวอยากดีอยากสอนอยากพูดอยากเทศก็จะค่อยๆหายไป นะค่อยหายไปแล้วก็ค่อยระวังใหม่นะ ทีนี้มาตัววิปลาสอันนี้สำคัญอยู่วิปลาสนี่หมายความว่าสำคัญผิดคนละเรื่องเลยเหมือนกันนะแต่ตามตำราบอกว่าสำคัญสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเป็นของเที่ยงสำคัญสิ่งที่เป็นทุกข์ ว่าเป็นสุขสำคัญสิ่งที่ว่าไม่มีตัวตนเป็นตัวตน ท่านใช้คำว่าเป็นสัญญาวิปลาส แต่ที่นี่ในภาคปฏิบัติมันเป็นยังไง ในภาคปฏิบัติก็คือ มันไปได้สภาวะปรมัตถ์เบื้องต้น นะคือสัมผัสความรู้สึกตัวอะไรไว้ชัดเจนมาก แต่ที่นี้ไปสำคัญความรู้สึกตัวที่เป็นปรมัตถ์นั้น เป็นอัตตาเข้าไป นะเป็นอัตตาอีกชั้นหนึ่งความจริงตรงนี้ในศาสนาพราหมณ์มาถึงจุดนี้นะเขาสำคัญสภาวะปรมัตถ์เป็นพระเจ้าเป็นสิ่งสูงสุด เราถึงมารู้ว่าอ๋อรู้จักศาสนาพุทธกับศาสนาพราหมณ์ต่างกันตรงนี้เอง ศาสนาฮินดู พอพุทธศาสนาพอไป สัมผัสปรมัตถ์ปั๊บ ก็เห็นปรมัตถ์เพียงแต่ว่าสักปรมัตถ์คือความรู้สึกแล้วมันจะดีมันจะลึกมันจะซึ้งขนาดไหนก็คือสภาวะของธรรมชาติเป็นธรรมนิยาม เป็นกฎของธรรมมันเป็นอย่างนั้น แต่ว่าศาสนาพราหมณ์เนี่ยเขาปลูกฝังเรื่องนั้นมาก่อนพอเขาไปสัมผัสตรงนี้ปั๊บเนี่ยเขาก็เห็นว่าเป็นท่านใช้อีกคำหนึ่งใช้ว่ามหาตมันเป็นอัตตาใหญ่ แล้วเขาไปสมมุติเป็น พระเจ้าสูงสุดเป็นพรหมไปศาสนาพราหมณ์ก็เกิดขึ้นพอก็ใกล้เคียงพุทธศาสนาก็ต่างก็สัมผัสปรมัตถ์เหมือนกัน แต่พุทธศาสนาเห็นตัวสภาวะปรมัตถ์เป็นญาณเป็นปัญญา แต่ในศาสนาพราหมณ์นั้นเห็นภาวะปรมัตถ์ตรงนี้เป็นอัตตาเป็นพระเจ้าเป็นเทพเป็นพรหมเป็นอะไรขึ้นไปไปสมมุติไปทางนั้น ตรงนี้คือความแตกต่างใกล้เคียงกันตรงว่าเป็นภาวะปรมัตถ์เหมือนกันแต่ว่าเป็นภาวะปรมัตถ์เบื้องต้นแต่ถ้าเมื่อเรา ไม่เข้าไปติดสภาวะปรมัตถ์ที่เป็นอีกก็กลายเป็นปรมัตถ์เบื้องสูงไปนะคือเป็นมรรคผลนิพพาน ดังนั้นถ้าหากว่าคนไปติดอารมณ์วิปลาสก็คือไปสำคัญสภาวะปรมัตถ์นั้นเป็น นิจจังสุขังอัตตา ต่างก็นี้ แต่ว่าใน การเข้าใจรู้ตามญาณปัญญาของพุทธศาสนาแล้วก็ให้ไปเหนือ อนิจจังทุกขังอนัตตาและให้ไปเหนือนิจจังสุขังอัตตาด้วยทั้งสองทั้งลบทั้งบวกไปทั้งเหนือลบเหนือบวกนะ มันก็จะเป็นสภาวะที่เป็นมรรคเป็นผลจิตของเราก็จะมาอยู่กับตัวปัจจุบัน มั่นคงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นในคนที่แก้คนที่ไปติดวิปลาสนี่แก้ยากนะบางคนแก้ไม่ตกเลยนะเว้นแต่ว่ามีพื้นฐานมาดีอย่างที่กล่าวมาแล้วมีพื้นฐานมาดีก็จะ เชื่อฟังครูบาอาจารย์ ก็ต้องไปหาครูบาอาจารย์ที่มีที่ตัวเองเคารพนับถือมากๆไปหาครูบาอาจารย์ที่หมายความมอบกายถวายชีวิตให้ท่านได้ท่านจะบอกให้ทำอะไรทำหมดแต่อย่างนั้นแก้ได้แต่ส่วนใหญ่พอมาติดตรงนี้แล้วมันไม่ค่อยเชื่อครูบาอาจารย์แล้วก็ถือว่าตัวเอง ดีกว่าหรือเหนือกว่าเพราะว่ามันเกิดมานะขึ้นมาลึกๆนะ ตรงนี้ก็ท่านบอกว่ามันก็เป็นวิบากกรรมอีกเหมือนกัน เป็นวิบากกรรมดังนั้นพระ นักปฏิบัติของเราในประเทศไทยที่ท่านเข้าป่าเข้าดงเข้าพงเข้าถ้ำและรู้เรื่องนี้ มากมายเนี่ยพอไปติดวิปัสสนูกับจินตญาณเนี่ยไปจอดตรงนั้นเลยเพราะไม่มีครูบาอาจารย์ตามแก้ให้ ไปจอดตรงนั้นก็ออกไปเป็น ศาสนาพราหมณ์ออกเป็นมิตรเป็นครั้งศักดิ์สิทธิ์เป็นรูปเป็นเหรียญเป็น อะไรต่างๆเป็นพราหมณ์ไปใช่ไหมบ้านเราเต็มไปด้วยสิ่งเหล่านี้ ก็เพราะว่าไปไม่ถึงข้ามไม่พ้นตัววิปัสสนูจินตญาณวิปลาสเนี่ยข้ามไม่พ้นตรงนี้ก็ไปติดมันก็ออกมา อย่างรูปแบบที่เราเห็นนะ การทำในเรื่องออกมาเป็นเรื่องของวัตถุ ออกมาเป็นเรื่องของวัตถุ ในศาสนา พุทธศาสนาฝ่ายมหายานก็ไปติดตรงนี้เยอะนะเราจะเห็นออกมา รูปแบบต่างๆเรื่องเครื่องรางของขลังศักดิ์สิทธิ์ติดนิมิต สีแสงอวัตถุ พุทธ รูปหรือว่ารูปเหรียญอะไรต่างๆที่ออกกันมาเป็นคาถาเป็นมนต์เป็นยันต์เป็นออกมาหลากหลายมาก ดังนั้นก็เลยถูกศาสนาพราหมณ์กลืนความจริงแล้วก็ปฏิบัติพุทธเนี่ยไปถึงระดับหนึ่งมันไปไม่พ้นก็ไปติดตรงนั้น สามารถที่จะนิมิตสร้างวัดวาอารามสร้างเจดีย์ไอ้มันก็เป็นผลดีเหมือนกันนะ แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้คนพ้นทุกข์เท่านั้นเอง นะเพราะนั้นในประเทศไทยเราก็มีสิ่งนี้มากมาย ดังนั้นการปฏิบัติของวิธีการของหลวงพ่อเทียนเนี่ยท่านบอกวิธีแก้ไปตามลำดับลำดับในวิธีการของอาจารย์อื่นมาไม่เคยได้ยินท่านพูดถึงในเรื่องเหล่านี้นะพูดถึงเรื่องของจินตญาณวิปัสสนูวิปลาสพูดถึงไม่ชัดแล้วก็ไม่ได้พูดถึงวิธีแก้ด้วยแต่หลวงพ่อเทียนท่านจะชี้วิธีแก้ไว้ทุกขั้นตอน ว่าควรจะแก้อย่างไรนะ ดังนั้นในตัววิปัส จินตญาณวิปลาสเนี่ย ก็แก้ด้วยวิธีที่ว่าถ้าคนไหนปรารภความเพียรถูกต้องประจำแล้วมันจะไม่เป็นวิปลาส แต่ถ้าหากว่าทำความเพียร ทิ้งห่าง ครูบาอาจารย์แล้วก็ไม่ค่อยเห็นความสำคัญ ตรงนี้พอไปติดปั๊บมันก็หาทางแก้ไม่ได้ ก็ครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้นึกถึง ก็ต้องเป็นไปตามกรรมนะ ดังนั้นเราก็พยายาม ทำความเพียรโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีคำคำหนึ่งที่สำคัญในการแก้ปัญหาเหล่านี้คือว่าโยนิโสมนสิการ คือให้แยบคายถี่ถ้วนเอาไว้ ในการทำ อย่าทำอะไรแบบลุกล่วง ความเพียรเหมือนกันเวลา หลวงพ่อเทียนท่านสาธิตในการเปลี่ยนอิริยาบถท่านจะละเอียดมากในการ ลุกในการ เคลื่อนอะไรต่างๆแต่ไม่ถึงกับช้านะแต่ว่าเห็นขั้นตอนของการ เคลื่อนไหวอะไรต่างๆชัดเจนทุกขั้นตอนนี่เรียกว่าความแยบคาย ตอนแรกเนี่ยต้องมาแยบคายในรูปนามก่อน เมื่อเราสามารถแยบคายในรูปนามทุกขั้นตอนปั๊บเนี่ย เวลาความคิดการปรุงแต่งไม่ว่าดีไม่ว่าไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะเห็นชัด